ปู่เจียนี่ พระหลวงตาก็สิว่า หลวงปู่เจียนี่ เว้าอิหยังออกมานี่ ธรรมล้วนๆ มีแต่ธรรมล้วนๆ บ่มีโลกเจือปน เราไปฟังดูหลวงปู่เจียเว้านี่ โลกก็รับบ่ได้ ทั้งที่เพิ่นก็เป็นพระผู้บริสุทธิ์ ปรนนิบัติพระหลวงปู่มั่นมา เอิ้นว่าติดสอยห้อยตามพระหลวงปู่มั่น ดูแลพระหลวงปู่มั่นนี่ ถวายสุดชีวิตจิตใจ แต่ถามว่าคนนิยมชมชอบเพิ่นบ่ คนแห่คนแหนเพิ่นบ่ คนไปห้อมล้อมเพิ่นหลายบ่ บ่ไป เพราะว่าเพิ่นสื่อสารแบบธรรม เว้าหยังเพิ่นก็เว้าตรงๆ กิริยาอิหยังเพิ่นก็บ่ได้ตกแต่งมาให้ถูกใจโลก ไผสิเข้าไปหาเพิ่น รู้อยู่ว่าเพิ่นเป็นพระผู้บริสุทธิ์ ไปเห็นเพิ่นเทื่อเดียวไผก็ถอย เพราะว่ากิริยาวาจาเพิ่นมันบ่ถูกใจคน บ่ถูกกิเลสคน คนก็ถอยมา อันนี้ก็เป็นอุปนิสัยของเพิ่น อาจารย์หมอวิสุทธิ์นี่ พระคุณแม่ว่าจิตเพิ่นเป็นพระนี่ เพิ่นก็เป็นพระแบบนั้นล่ะ พระแบบตรงๆ คือจั่งเพิ่นจริงใจกับคนไข้นี่ เพิ่นจริงใจกับคนไข้นี่ เพิ่นก็สิเว้า